อ้าว สวยๆกันมาอีกแล้วนะคะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ นี่ ลูกค้า request กันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะจัดชุดสปิน OKUMA Pro แบบเทพๆสวยๆ ชุดเดียวจบ พกไปได้ทุกที่สักทีครับพี่ หนูรอลอกเขาอยู่ค่ะ รอลอกกับคันนะคะ คันตัวนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะคะ จริงๆเนี่ย OKUMA เขาออกมาหลายรุ่นนะคะ แต่มันจะคล้ายๆกัน มันจะเปลี่ยนสเปคนิดหน่อย อย่าง OKUMA ตัวนี้จะเป็นรุ่น OKUMA อันดามันโปรนะคะ โปรก็คือจะเป็นไกด์ฟูจิ นอกจากจะต่อโคนแล้วพกพาสะดวกแล้วนะคะ ยังแถมไกด์เป็นไกด์ฟูจิของแท้มาให้นะคะ ครบเซตไปเลย อันนี้ก็จะตอบโจทย์ลูกค้าที่แบบ สายทะเลนะคะ จริงๆคันเบ็ดเขาเป็นคันสเปคทะเลอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาเพิ่ม option นะ ตัวนี้ลูกค้าหลายคน รุ่นนี้ลูกค้าหลายคนจะชอบนะคะ เพราะว่า เขาจะทำดิ้นคันเบ็ดมาเป็นสีออกดำทองแน่แล้วช่วงโคนคันเนี่ยจะทำเป็นลาย Kevlar นะคะ เป็นลาย Kevlar นี่มันไม่ค่อยชัดนะคะ แต่จะเป็นลาย Kevlar เลยตรงเนี้ย สวยมากนะคะ ก็จะดำแบบดูหรูหรานะคะ ท้ายเป็นแบบตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่ต้องกลัวหลุดอีกแล้วนะคะ ปักขาได้นะคะ เป็นตูดแฉกแบบนี้เลยนะคะ ใส่มาให้หล่อๆนะคะ แหวนแต่งสีทองนะคะ receipt นะคะ receipt จะเป็น receipt ฟูจินะคะ นี่ ต่อโคน ตัวนี้มีคลิปค่อนข้างจะเยอะ คลิปงัดใน YouTube ก็เยอะนะคะ พิมพ์คำว่า OKUMA อันดามันโปรนะคะ คลิปงัดลูกตุ้มก็เยอะนะคะ ตัวนี้หนูบอกเลยว่าหนูขายแอบขายหน้าร้านไป 4-5 ชุดแล้วนะคะ จากที่ลอกมานะ ลอกทำรีวิวแยกไปแล้วนะคะ ดูอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าหลายคนถามมันเข้ามาเยอะมากว่า พี่คันมันมีกี่ weight หนูขอแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ คัน OKUMA เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซีมิลันเป็นอันดามันนะคะ เขาออกมาเนี่ยเป็น weight เดียวหมดเลยก็คือ6ฟุตนะคะ คันความยาว6ฟุตต่อโคนนะคะ แต่แต่ละซีรีส์มันออกมาพร้อมกันแหละค่ะพี่ไม่ต้องแบบเอ้ยอันไหนใหม่กว่ากัน มันออกมาพร้อมๆกันนะคะ แต่เขามีหลาย section อย่างอันดามันโปรก็จะเป็นตัว top สุดของคลาสนะคะ คันเบ็ดก็จะดูเบา ดู slim ดูสวย weight เท่ากันนะคะ นะดูสวยดูเก็บงานมันเนียบขึ้น แต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวซิมิลันก็จะเป็นซิมิลันโปรเนี่ยก็จะเป็นตัวรองนะคะ แล้วก็ซิมิลันธรรมดาก็จะเป็นตัว basic ของเขาก็คือไม่ใช่ไกด์ฟูจินะคะ อันดามันธรรมดาก็ไม่ใช่ไกด์ฟูจิแค่นั้นเองนะคะ ก็คือจะแบบไล่เกรดมันทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด4รุ่นนะคะ ไม่ต้องตกใจมันออกมาพร้อมๆกันนี่แหละ แต่ว่าเขาออกมาหลาย option ให้เราเลือก แล้วแต่ลูกคนแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสรรหา บางคนก็แบบเฮ้ยพี่ผมประหยัดงบผมตกแค่ปลาบึกนะคะ ก็ไปเล่นตัวซิมิลัน ซิมิลันธรรมดาก็ 1,690 บาทนะคะ แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นอันดามันโปรนะคะพรีเมียมที่สุดแล้วนะคะ เป็นเนื้อวากิวพรีเมียมนะคะ คันเบ็ดอย่างเดียวนะคะ จัดโปรจาก 2,690 นะคะ เหลือ 2,390 บาทนะคะ ไปพร้อมซองเท่ๆ แต่เจ้าชุดเนี้ยเวลาลูกค้าถามเข้ามาเขาก็จะถามมาแบบพี่จัดรอกให้ผมหน่อย อ้าว ได้จ้า หนูมาขายหน้าร้านเยอะแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 ชุดได้แล้ว แนะนำให้จับกับโอคุมาอโซเลสตัวใหม่นะคะ เบอร์ 6,500 นะคะ เบอร์ 6,500 มันจะสวยมากนะคะ ทำไมถึงต้องจับกับโอคุมารู้ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นคันกับรอกที่ออกแบบมาให้มันใช้งานด้วยกัน แต่ว่ามันมาไม่พร้อมกันสักทีนะคะ บางทีคันมารอกไม่มาอะไรเงี้ย บางทีรอกมาคันหมดอะไรเงี้ย เจ้าตัวล็อตใหม่นะคะ ปี 2022 นะคะ จะได้ knob แต่งเป็น knob อลูมิเนียม แขนแต่งนะคะ เป็น body แบบทนๆกันไปเลย อึดๆกันไปเลย แล้วข้อสำคัญของ OKUMA อโซเลสนะคะ ก็คือจะเป็นเบรก twin นะคะ เบรกหัวท้าย มีแค่ค่ายนี้ค่ายเดียวที่ทำนะคะ เพนยังไม่ทำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหลายคนถามกันเข้ามาว่าเพนเพอร์ซุสกับโอคุมาอันไหนเจ๋งกว่ากัน ต้องบอกตามตรงนะคะ ราคาต่างกัน 1,000 บาท โอคุมาจะเป็นตัว top กว่าเรื่องเบรกนะคะ เบรกเขาจะสูงที่สุดแล้วนะคะ เป็นเบรกหัวตรงนี้กับเบรกท้ายตรงนี้นะคะ มันจะอัดบึ๊บบีบเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังเบรกเขาจะสูงที่สุดในรอก spin rate ประมาณ 3,000 กลางๆแล้วนะคะ ถ้าให้หนูจากที่หนูรีวิวนะคะ โดดไปอีกทีถ้าที่สุดของเขาก็จะเป็นถ้าเป็นรอก spin ถ้าเบรกสูงสุดนะคะ ก็จะเป็นโอคุมG-Max Dog Tooth นะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะคะ ตัวนั้นจะเบรกสูงสุดแต่ตัวมันใหญ่มากนะคะ แล้วก็ของยังไม่มานะคะ ถ้าถามหนูว่าราคามันก็จะโดดขึ้นอีก1,000จากตัวโอคุมานะคะ ก็จะไล่ rate ไปเรื่อยๆเหมือนเพนโอคุมาแล้วก็ด็อกทูธแบบราคาไล่กันนะคะ 2,000 กว่า 3,000 กว่า แล้วก็ 4,000 กว่า ง่ายๆ อันนี้พูดถึงรอกนะคะ ลูกค้าที่ฟังอยู่ก็ฟังตามด้วยเนาะ ส่วนในรอกโอคุมาเนี่ยที่หนูแนะนำเพราะว่ามันเป็นตัวกลางนะคะ พี่เพิ่มมาอีกนิดนึง พี่ไม่ต้องไปซื้อ knob รุ่นนี้คุ้มมากนะคะ ขาเป็นอลูมิเนียม knob ตัวนี้ปกติเราซื้อแยกมันก็900กว่าบาทแล้วนะคะนี่ขาเป็นแบบเกลียวอลูมิเนียมนะคะ เปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้เบรกเป็นแบบ twin หัวท้ายนะคะ เฟืองใหญ่ ตัวนี้เบรกสูงสุด20กิโลนะคะ เยอะมากนะคะ20กิโลเนี่ยเยอะที่สุดในรอก spin ของรุ่นของตัวเท่านี้แล้วนะ หนูบอกตรงๆมีซีลยางกันน้ำเค็มนะคะ มีซีลยางกันน้ำเค็ม ไลโรเตอร์ใหญ่ ตัวเปิดปิดหน้ารอกใหญ่ แกนใหญ่นี่ที่หนูพูดถึง ข้างในเขาจะเป็นแผ่นเบรกเบลเลอร์เทอร์เลยนะคะ อัดอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งซึ่งแบบในปกติเนี่ยในรอกค่ายอื่นมันไม่มีนะคะ แล้วก็กิ๊กเสียงซ่อนอยู่ใน spool นะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มี เฟืองกิ๊กเสียงใดๆข้อดีก็คือมันไม่หักแน่นอน แต่ถ้ามันมีโอกาสอุบัติเหตุหักเราก็ส่งเบิกบริษัทได้นะคะ กิ๊กเสียงเขาจะซ่อนอยู่ข้างใน spool นะคะ นี่สวยๆมีเสียงเหมือนกันแต่ว่าเสียงไม่ได้ดังมากเพราะว่ามันเป็นรอกทะเลเนอะ เฟืองใหญ่มากเฟืองเหมือนเพนก็คือพูดง่ายๆเจ้าตัวนี้ก็เพิ่มจากเพนขึ้นมาอีก step หนึ่งคือแต่งสวยแต่งหล่อมาให้แต่งหรูมาให้แต่งเบรกมาให้นะคะ ก็แบบถูกใจวัยรุ่นคนไทยที่ชอบอัดแบบโหดๆโคตรโหดกระโดดถีบอะไรเงี้ยปิดเบรกแล้วงัดอย่างเดียวงัดตึงตึงตั้งตึงตั้ง หนูก็เลยขอจัดคู่กับคัน OKUMA ลูกจริงๆชุดนี้ลูกค้าเป็นคน request นะคะเพราะว่าเขาพกง่ายขึ้น สมัยเนี้ยการพกพามันก็ช่วยได้เยอะนะคะเอาไว้ท้ายรถเอาไว้แบบในรถอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะตกเราก็แค่ขับวนเข้าไปตกเข้าบ่อได้เลยเข้าบึงได้เลยชุดนี้เข้าบึงสำราญได้นะคะลงทะเลได้สบายๆเป็นชุดหรูๆอีกชุดหนึ่งนะคะ สเปครอกตามนี้นะคะลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็ม6+1 ตลับนะคะ ratio รอกอยู่รอบ 5.4 ต่อ 1 นะคะรอก spin เนี่ยรอบจะอยู่ประมาณนี้นะคะ 5.4 ต่อ 1 นะคะจะเป็นรอบกลางนะคะมือหมุนเนี่ยหมุนได้ความยาว110 เซนนะคะ น้ำหนักรอกเพียง730กรัมนะคะแล้วก็กำลังเบรกสูงถึง44ปอนด์นะคะหรือ20กิโลอันนี้เบอร์ 6,500 นะคะจุสายได้0 จุด เอางี้ดีกว่า สาย25ปอนด์ได้190เมตรนะคะ20ปอนด์ได้260เมตรแล้วก็15ปอนด์ได้310เมตรนะคะถ้าถามหนูก็ไม่ค่อยมีใครที่จุเท่านี้นะคะแต่ที่หนูเจอมาเนี่ยหนูใส่ให้ลูกค้าไปเนี่ย40-50ปอนด์ตลอดเลยนะคะแนะนำให้จัดนะคะ spool เบาแล้วก็ spool อลูมิเนียมอย่างดีงาน high-end พรีเมียมมากๆนะคะ ก็ขอจัดราคาโปรนะคะ บวกหน่อย ถ้าซื้อคันแยกคันเนี่ยหนูทำโปรอยู่แล้วนะคะคันอย่างเดียวเนี่ย2390มันลดจาก29นะคะเหลือ2390นะคะแล้วก็รอกเนี่ยเขาทำโปรอยู่แล้วเท่ากับราคาล็อตที่ไม่ได้แถม knob เลยนะพี่ 3,490 บาทเบอร์ 6,500 นะคะ 3,490 บาท แล้วก็ มีค่าส่ง มีค่าส่ง EMS อีก200 บาทนะคะยอดมันจะเป็น 6,090 บาทยังไม่แถมเอ็นให้นะคะแต่เอาอย่างเงี้ยไหนๆหนูจัดโปรครบชุดทั้งทีนะคะลูกค้าที่ซื้อครบชุดจะได้ประหยัดไปอีกอย่างน้อยเนี่ยประมาณ300-400 บาทหนูให้ครบชุดไปเหลือ เท่านี้พอแล้วแถมใส่เอ็นเจแปนให้อีกนะคะเอาไปเลย40ปอนด์หรือ50ปอนด์ลูกค้าเลือกมาให้เลยหนูให้ไปอีกม้วนหนึ่งนะคะนะจะเป็นเอ็นตัวเจแปนหนูที่วางขายอยู่ม้วนละ200บาทนะเท่ากับลูกค้าประหยัดไป200กับ200เป็น400บาทโอ้โหนี่ลูกค้าโทรตามเยอะมากเดี๋ยวหนูจะลงราคาไว้ให้ที่ตรงนี้นะคะอันนี้คือราคาครบชุดพร้อมส่งนะคะจัดแค่5ชุดเท่านั้นนะคะเพราะว่า ให้เยอะกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะคะทำโปรโมชั่นแล้วทั้งคันทั้งรอกแถมกันจุกๆนะคะ นะ จัดโปรราคาพิเศษนะคะ เวลาสั่งซื้อเข้ามาก็แจ้งมาได้เลย พี่ผมเอาชุดนี้นะคะ OKUMA อันดามันโปรคู่กับ OKUMA ออสเลส6,500นะคะ ที่พี่จัดโปร5,990อะครับพี่แถมเอ็นให้ผมด้วยนะ ผมเอา Japan 50ปอนด์ แจ้งมาเลยน้องแอดมินเขาให้นะคะ แต่ว่าให้แค่ 5 ชุดเท่านั้นนะคะ ใครที่แจ้งมาช้าหมดก็หมดนะคะพี่ ถ้าใครแบบไม่สะดวก เอ้ย มีคันอยู่แล้วอยากจะซื้อแยกนะคะ ก็รอกอย่างเดียวเนี่ย3490นะคะ บวก EMS 50 บาท ถ้าคันอย่างเดียวเนี่ย2390บวก EMS 100ครบชุดมันก็จะประมาณนี้นะคะ จะได้ถูกลง 400 บาท แต่ถ้าเกิดซื้อแยกก็ประมาณนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูรีบลงคลิปให้นะคะอ๋อลืมบอก weight คัน ที่เคยพูดไปนะคะ ว่าเขาผลิต weight เดียวเนี่ยคือ 50-100 เป็น N นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มีคลิปงัดหลายรอบแล้วว่ามันเด้งได้นะคะ ไม่ได้กระด้างนะคะ ค่าเทียบกับ weight PE มันก็คือ PE 4-8 นั่นเองนะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ ลูกค้าหลายคนตกใจนะคะ ว่าเอ้ยแข็งไหมพี่ไม่แข็งกระด้างนะคะ งัดได้ให้ตัวอยู่นะคะ แต่ถ้าเข้าใต้แพก็กรุณานะคะ เปิดเบรกด้วยนะคะ ลูกค้า หนูเจอบางคนใส่PE 100อ่ะ100ปอนด์นะคะ เอาชุดนี้หนูไปเล่นนี่แหละ เอา PE 100ไปเลย หนูบอกพี่คะมันใหญ่ไปนิดนึงไหม เข้าใต้แพเนี่ยเปิดเบรกแต่ถ้าเปิดเบรกเนี่ยอัดงัดออกมาเนี่ยสบายนะไซส์80 90โล100โลเล่นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เปิดเบรกเลย อาจจะมีการเปี้ยงป้างกันได้นะคะ ไอ้เรื่องเปี้ยงป้างนี่เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเราใส่สายค่อนข้างใหญ่มากแน่โอเคนะจ๊ะ ถ้าให้หนูแนะนำเนี่ยเต็มที่ของเขาควรใส่ประมาณ PE 6 PE 8 ก็เพียงพอแล้วนะ ถ้าอยากใส่ PE นะ PE 6 PE 8 นี่ก็รับระดับพวก 80 90 100 กิโลได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็น N เนี่ยแนะนำ40 50 60 ได้หมดนะคะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ